ในโลกของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ บางครั้งเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุด ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดเสมอไป เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งของบั๊กคอมพิวเตอร์ตัวแรกกันครับ ภาพที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของตำนานเลย ย้อนกลับไปในวันที่ เก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ทีมวิศวกรกำลังปวดหัวอยู่กับคอมพิวเตอร์ Mark สอง ซึ่งเป็นเครื่องจักรขนาดยักษ์ ที่จู่ๆก็ทำงานผิดพลาดขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุ และพอเขาเปิดเข้าไปดูข้างใน ก็ได้เจอกับต้นตอของปัญหาแบบจะๆเลยครับ ซึ่งคนที่จดบันทึกประโยคสุดคลาสสิกนี้ลงไป ก็คือทีมงานที่มีบุคคลสำคัญระดับตำนานของวงการคอมพิวเตอร์อยู่ด้วย เธอคือพลเรือตรีหญิงเกรซฮอปเปอร์นั่นเองครับ เอาละครับ เรื่องเล่าที่ทุกคนได้ยินต่อๆกันมาก็คือ มีผีเสื้อกลางคืนตัวหนึ่ง บินเข้าไปติดอยู่ในรีเลย์ของเครื่องคอมพิวเตอร์ Mark ทู ทำให้เครื่องจักรขนาดมหึมาเครื่องนี้หยุดทำงานไปเลย จากเหตุการณ์นั้นเองครับที่ทำให้คนเชื่อกันว่าคำว่า bug ที่หมายถึงข้อผิดพลาด แล้วก็ debugging ที่แปลว่าการแก้ไขข้อผิดพลาด ได้ถือกำเนิดขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นศัพท์ที่ใช้กันทั่วโลกในวงการคอมพิวเตอร์ อืม หรืออย่างน้อยนั่นก็เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องมันง่ายอย่างนั้นจริงหรอ ถ้าเราลองไปขุดลึกเรื่องไปอีกนิดนึง เราอาจจะพบว่าเรื่องจริงมันซับซ้อน และน่าสนใจกว่าที่เราเคยได้ยินมาเยอะเลยครับ นี่อาจจะไม่ใช่การค้นพบบั๊กครั้งแรกอย่างที่เข้าใจกันก็ได้ เอาล่ะครับ เรามาสืบประวัติศาสตร์ของคำนี้กันจริง ๆ จังๆดีกว่า เพราะว่าไอ้เรื่องผีเสื้อกลางคืนเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่มุกตลกทางประวัติศาสตร์ที่แบบฉลาดสุดๆ ไปเลยก็ได้นะครับ และนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญครับ ที่มันเก่าแก่กว่านั้นเยอะมาก ย้อนกลับไปเกือบ เจ็ดสิบ ปี ก่อนหน้าเหตุการณ์ที่ฮาร์วาร์ดอีก ในจดหมายฉบับหนึ่งของโทมัส เอดิสันที่เขียนไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เขาใช้คำว่า bugs เพื่ออธิบายข้อบกพร่องทางเทคนิคอยู่แล้วครับ พอเรามาดูไทม์ไลน์นี้แล้ว โอ้โห ทุกอย่างชัดเจนขึ้นเยอะเลย จะเห็นเลยนะคะว่าคำว่า bug เนี่ย มันไม่ได้เพิ่งจะมาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่มันเป็นศัพท์แสลงที่วิศวกรเขาใช้กันมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยเอดิสันนู่นเลย ก่อนที่ทีมของ Grace Hopper จะไปเจอผีเสื้อกลางคืนตัวนั้นซะอีก ดังนั้นประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ทีมงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนตั้งชื่อ bug นะครับ แต่พวกเขากำลังเล่นมุก คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่า bug มันเป็นศัพท์ที่หมายถึงปัญหาทางเทคนิค พอไปเจอแมลงจริง ๆ ที่ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า bug เหมือนกัน ก็เลยอดไม่ได้ที่จะเขียนแซวลงไปใน logbook ว่า นี่คือกรณีแรกที่เจอบั๊กตัวเป็นๆไงครับ เป็นการเล่นคำที่คมคายมากจนกลายเป็นตำนานมาถึงทุกวันนี้เลย โอเคครับ พอเราเคลียร์เรื่องประวัติศาสตร์กันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย ไอกระบวนการ debugging ที่โปรแกรมเมอร์เขาทำกันอยู่ทุกวัน มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันเหมือนการสวมบทเป็นนักสืบเลย คือเราต้องไล่ตามร่องรอย หาให้เจอว่าต้นตอของปัญหามันอยู่ตรงไหน แล้วก็จัดการแก้ไขมันซะ เพื่อให้ระบบกลับมาทำงานได้ปกติ ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาซอฟต์แวร์เลย และนี่ก็คือขั้นตอนหลักๆ ที่โปรแกรมเมอร์ใช้ในการล่าบั๊กครับ มันไม่ใช่การนั่งเดาสุ่มนะ แต่เป็นกระบวนการที่มีเหตุมีผลมากๆ เริ่มตั้งแต่ต้องทำให้ปัญหามันเกิดซ้ำได้ก่อน จากนั้นก็ค่อยๆ จำกัดวงให้แคบลง ใช้เครื่องมือช่วยส่องดูว่าเกิดอะไรขึ้น และสุดท้ายพอแก้เสร็จแล้วก็ต้องเช็คให้ชัวร์ด้วยว่าการแก้ของเราเนี่ยไม่ได้ไปสร้างปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นมา การ debugging เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคจ๋าๆ นะครับ แต่มันสำคัญแบบคอขาดบาดตายเลยในโลกความจริง เพราะบั๊กแค่ตัวเล็กๆ ตัวเดียว บางทีอาจจะนำไปสู่หายนะครั้งใหญ่ได้เลย เรามาดูตัวอย่างที่น่าขนลุกกันบ้างดีกว่าครับ เริ่มจากเคสของเครื่องฉายรังสีทางการแพทย์ ที่มันเกิดบั๊กซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า race condition อธิบายง่ายๆ ก็คือ โปรแกรมมันทำงานผิดลำดับขั้นตอนครับ จนนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่มีใครคาดคิด และอันตรายอย่างยิ่งยวด ผลลัพธ์ก็คือ เครื่องมันปล่อยรังสีเกินขนาดไปแบบมหาศาลครับ จนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้า เพราะบั๊กตัวนี้ทำให้มีผู้ป่วยต้องเสียชีวิตไปถึง ห้า คนครับ เคสต่อมาครับ เกี่ยวกับระบบป้องกันขีปนาวุธ แค่ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ของนาฬิกาในระบบที่มันคลาดเคลื่อนไปแค่เสี้ยววินาที ก็ทำให้ระบบป้องกันทั้งหมดล้มเหลว ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด และไอ้ความผิดพลาดเล็ก ๆ นี่แหละครับ ที่ทำให้มันสกัดขีปนาวุธไม่ทัน ผลที่ตามมาก็คือการสูญเสียชีวิตของทหารไปถึง ยี่สิบแปด นาย และอีกหนึ่งเคสคลาสสิกที่โด่งดังมากครับ ความผิดพลาดจากการแปลงข้อมูลตัวเลขในซอฟต์แวร์นำร่องของจรวดอาริยาน ห้า บั๊กตัวนี้มันสั่งให้จรวดระเบิดตัวเองครับ หลังจากปล่อยขึ้นไปได้ไม่ถึงนาที ความเสียหายตีเป็นมูลค่ากว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ นี่เป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยครับว่าบั๊กตัวเล็กๆ เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยจริง ๆ จากตัวอย่างน่ากลัวๆพวกนั้น ก็เลยทำให้เทคนิคการ debug ต้องพัฒนาไปไกลมากครับ เพื่อให้รับมือกับความซับซ้อนมหาศาลของซอฟต์แวร์ในยุคปัจจุบันได้ ภาพนี้เปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดสุดๆ เลยครับ คือจากสมัยก่อนที่แค่หยิบแมลงออกจากเครื่อง มาถึงสมัยนี้ที่ต้องต่อสู้กันในโลกของโค้ดที่มองไม่เห็นเป็นล้านล้านบรรทัด มันคนละเรื่องกันเลย และนี่คือหนึ่งในเทคนิคการ debug ที่เจ๋งมากครับ เขาเรียกว่ารั้วหมาป่า หลักการมันง่ายมาก แต่ทรงพลังสุดๆ เลย คือเราสมมุติว่าบัคคือหมาป่าที่ซ่อนอยู่ใน阿拉สกาซึ่งก็คือโค้ดทั้งหมดของเรา สิ่งที่เราทำก็คือ สร้างรั้วแบ่งครึ่งไปเลย แล้วดูว่าหมาป่ามันอยู่ฝั่งไหน พอรู้แล้วเราก็ทำซ้ำแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราจนมุมหมาป่าได้สำเร็จ เป็นวิธีคิดที่ทั้งฉลาด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยครับ เรื่องราวของบั๊กตัวแรกสุดเนี่ยนะครับ มันสอนให้เรารู้ว่า แม้แต่ความผิดพลาดก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าค้นหา แต่คำถามที่สำคัญกว่าสำหรับโลกของเราในอนาคตก็คือ ในระบบต่างๆ ที่มันซับซ้อนมากๆ ที่เราต้องพึ่งพามันอยู่ทุกวันนี้ มันยังมีบั๊กอันตรายร้ายซ่อนอยู่อีกแค่ไหนกันนะ แล้วเราจะหามันเจอก่อน ที่มันจะสร้างปัญหาใหญ่ได้หรือเปล่า